1 วัน1,500,000 วิวติด1มาแรง 5 วัน ซิงเกิลที่ 2 1 วัน 3 ล้านวิว ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับซิงเกิลนี้ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน
สวัสดีค่ะ น้องเพชรบ้านแพงค่ะ เป็นตาดำๆ ก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จังทำแค่บุญหมอสาว อยากทำสิ่งใด บอกกำความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้ในวง ออกเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล หากฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจคงยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนร้องลำ เพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีสุขุมคนกันละกันค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบดาดำนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ
หอบฝันมาหลังฮ้าน แน่นอิงติ่งคือเก่า
ลองได้ซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้พอ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถวยลางสา บอกคิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนงอนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อนี้ FC นำเขา กราบลง ลุงป้า ให้ซอยเชียร์รักษา ผู้หอบฝัน มาลัง หา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงตบมือนะคะ
เป็นวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
รอดตายจากฝน
มือนี้กะอายะคือเก่า
แมนจ้ะ
เต็มวิกคือเก่าขอบคุณไปยังทีมงานของพี่อ้อมดีๆโปรดักชั่น
ค่ะ
ขอบคุณทีมงานป๋าหมอน
วาสนาแล้วดีได้พี่ออม
วางไหน
เอาเราเห็นน้ำข้นดี นี่แหละเขาจะรับเป็นผู้ให้ที่ดีก็ได้รับสิ่งดีๆจ้ะ
ใช่มือขึ้นพี่น้องกับอายะจังสี่แหล้วเนาะนะครับอยู่ทางพูนทางกบินบุรีเอาสิล่ะขอบคุณพี่น้องจักน้อยหนึ่งสักก่อนครับ
ค่ะ ค่ะล่ะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งทีมงานขอบตาดำและว่าสิเป็น FC นอก FC ในเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่สู้มานำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณที่เป็นเกราะป้องกันให้หนูบ่ว่าหนูสิเจอดราม่าหรือว่าคำสบประมาทของแต่ละคนที่เขา
เป็นหยังดอกลูก
บ่มักหลาเนาะค่ะเนาะแต่หลาก็สู้ค่ะเพราะว่ามีกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่
อัน สู้ค่ะ
FC
เป็นจะได้กับร่างกายเต็ม1,000%
ค่ะ
อันเนี้ยบ่มวนจะเอาไปหาเบาเนี่ยมันมวนลูก
จนเป็นซิงเกิลแรกนะครับที่ทำให้สาวน้อยผู้นี้ขึ้นยืนบนเวทีและ มีความแข็งแกร่งบน
ค่ะ
มันเป็นกอกำบังตัว
เวที บางครั้งอุปสรรคเนาะศิลปินตัวน้อยๆครับอายุน้อยๆยังสู้ชีวิตครับ
เอ้ยตั้งแต่ข่อยเฒ่าปานนี้ข่อยยังเบื่นบกเบื่นบาก
จะในจังหวะสั่น
ผู้บ่าวอยากได้เงินวังเว้นนั่นน่ะ
เป็นยังไง
หาตู้ATM ก็บ่มี
ก็โอนเนี่ยเขาหลดก็พร้อมของพ่อเพ่กับมีได้ล่ะ
แอปธนาคารข่อยมันหลอก
แม่บ่มีเงินจักบาทติดอยู่ในหัน
โอนเงินให้ผู้บ่าว500จ้างเขาโอน1,000ปุ่นเนาะ
โอ้โทษเนาะนี่คือซิงเกิลแรกนะครับที่พ่อโจเป็นผู้คิดงานเพลงขึ้นมาหอบฝันมาหลังห่านและก็ส่งให้พอธนเอกเป็นผู้เขียนให้และอีกหนึ่งผลงานกลอนลำที่สร้างชื่อเสียงบนเวทีแห่งนี้กับสาวหน่อยผู้นี้ยืนบนเวทีหมองนี้กับงานกลอนลำที่มีชื่อว่า
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
ขอบคุณนะครับของพี่ฝนและดาวันต้นฉบับนะครับ
ขออนุญาตลงสวนใจพ่อพ่อแม่แม่ FC ลูกอีสานสุภูสุคนกันละกันเด้อค่ะเด้อ
อันทั้งในเขาอีกบ่ได้แต่ว่าอยู่ทั้งหลังเต็มพื้นเรืออยู่ผู้เก็บมาเอ้ยไปเก็บเอาทั้งหลังน้ำเด้อเคิงคา
แสงตะเวนจ้าน้องยืนนั่งน้ำตา โลกเหงา นับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนเด็ดขาดถ่ายรูปบาดแถวน้องลอยเดินนำยานบ่เหลือแล้วอายนั้นมา ผาแต้มบอกว่า หา กัน ขอบพระคุณค่ะ ย้อนๆมวนซอยกันเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณสำหรับทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นก่อนไกลในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตาสายตาที่สองแม่น้ำโขงมันเวมา สาวผมเสียมเมื่อนี้พ้นรักลา ถึงทั้งขาบนแม่กล้าลอยมีมันจอยบ่สมรองหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไอ้ว่าสิฮักจะฮักแต่เสี บ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยืนคอยท่าผู้ลุยเป็นพาแสงขึ้นเด่นเห็นยามปวดราวจากวิจารีแค่ดอกไม้และมีไม้หอมแทนเงินมาแฟนผ่านกันลังลาคนละทาน้ำตากันลังถ้าว่ามีลมผสมน้องหาแพ้ ตาบันแดงโอดาบันไม้มาแต้มสดใสมองไง งามตา มีคนอยู่เดียวได้ มือนี้หักอายมาดูบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาเป็นไม้บางหน้าได้แค่นอใจชาย ความหมายคือหมอกคือแสงความหาอ่อนแอเวลาลอยหายภาพแต่สีสาพันปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันเปลี่ยนไปบ่เคยบอกกันแล้วไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวเจ้าพี่น้องเจ้า ลมหนาวตำหัวใจ ลมหนาวตำหัวใจเตือนลาความคิดถึงก็ดึงอาจไปอยู่ลมหูมันควรจะเจ้าหนาวอ่อนเติมใส่กันเป็นคนขัดกันละให้โลกมันหูเย็นเย็นหัวเช้าที่มันทำใจจะดังฉันทำลงได้ บทเพลงบาดใจ เจ็บตาย ไป